โรงพยาบาลอุดรธานีขอต้อนรับญาติและผู้ป่วยทุกท่าน เข้ารับชมวิดีทัศน์การเตรียมความพร้อมสำหรับผู้ป่วยที่ได้รับการทำหัตถการฉีดสีหลอดเลือดสมอง การเตรียมความพร้อมสำหรับผู้ป่วยที่ได้รับการทำหัตถการฉีดสีหลอดเลือดสมอง Cerebral Angiography สวัสดีค่ะ วันนี้น้องบัวขอแนะนำทุกท่านให้รู้จักกับปัญหาโรคหลอดเลือดสมอง ซึ่งเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆ ถ้าอาการรุนแรง ตรวจพบได้ช้า อันตรายถึงชีวิต ถ้าหากอาการไม่รุนแรง ก็อาจจะกลายเป็นอัมพฤกษ์ อัมพาต หรือสูญเสียการควบคุมอวัยวะบางส่วนไป เกิดอาการชา แขนขาอ่อนแรง ชาครึ่งซีก รวมถึงการสูญเสียความทรงจำ เกิดภาวะสมองเสื่อม อัลไซเมอร์ได้ ปัญหาดังกล่าวถือว่าเป็นภัยเงียบที่อันตรายมาก แต่ปัญหานี้สามารถรู้ทันและป้องกันได้ โดยการตรวจหลอดเลือดสมองด้วยสารทึบรังสี ที่สามารถตรวจหาความผิดปกติของหลอดเลือดสมอง รวมทั้งวินิจฉัยโรคเส้นเลือดในสมองโป่งพอง
และโรคเส้นเลือดตีบอุดตันในสมอง
ที่นำมาสู่ภาวะหลอดเลือดสมองแตกได้ตั้งแต่เนิ่นๆ การทำหัตถการฉีดสีหลอดเลือดสมอง ถือเป็นหัตถการทางรังสีวินิจฉัย ที่เป็นมาตรฐานในการตรวจวินิจฉัยหลอดเลือดทำให้แพทย์เห็นลักษณะความผิดปกติของหลอดเลือดสมอง และคอได้ชัดที่สุด โดยไม่ต้องผ่าตัด ซึ่งเป็นวิธีที่ทันสมัยในวงการแพทย์ปัจจุบัน ส่งผลให้ผู้ป่วยเจ็บน้อยกว่า ระยะพักฟื้นไม่นาน และแผลเล็กกว่า รวมไปถึงภาวะแทรกซ้อนต่างๆ น้อยกว่า การเตรียมตัวก่อนทำหัตถการฉีดสีหลอดเลือดสมอง การประเมินความพร้อมของผู้ป่วย 1. แพทย์จะแจ้งให้ผู้ป่วยและญาติทราบ ถึงวิธีการรักษา ผลดีของการรักษา รวมทั้งภาวะแทรกซ้อนที่ไม่พึงประสงค์ที่อาจเกิดขึ้นได้ระหว่างการรักษา หากผู้ป่วยและญาติยินยอมการตรวจ แพทย์จะนัดวันนอนโรงพยาบาล 2. ผู้ป่วยจะได้รับการทำเอ็กซเรย์ปอด ตรวจเลือด โดยเฉพาะค่าการทำงานของไตและการแข็งตัวของเลือด 3. หากท่านรับประทานยาป้องกันการเกิดลิ่มเลือด มีโรคประจำตัว หรือมียาที่รับประทานเป็นประจำ ควรแจ้งให้แพทย์รับทราบ 4. หากท่านมีประวัติการแพ้ยา แพ้อาหารทะเล แพ้สารทึบรังสี รวมถึงหากกำลังตั้งครรภ์ต้องแจ้งแพทย์ให้ทราบล่วงหน้า การปฏิบัติเมื่อท่านมานอนโรงพยาบาล เมื่อผู้ป่วยมานอนโรงพยาบาลตามที่แพทย์นัด 1. ท่านจะต้องงดน้ำ งดอาหาร และเครื่องดื่มทุกชนิด ก่อนการตรวจอย่างน้อย 6 ชั่วโมง เพื่อป้องกันการสำลักเศษอาหารเข้าไปอุดกั้นทางเดินหายใจ 2. ท่านจะได้รับสารน้ำทางหลอดเลือดดำ เพื่อคงความสมดุลของน้ำและเกลือแร่ และเพื่อให้ยา 3. ก่อนเข้าห้องหัตถการ ท่านต้องถอดชุดชั้นใน ถอดฟันปลอม รวมไปถึงถอดเครื่องประดับทุกชนิด เนื่องจากการตรวจรักษาต้องใช้รังสีช่วยชี้นำทาง ซึ่งโลหะอาจบังบริเวณที่ตรวจได้ 4. เมื่อใกล้ถึงเวลาตรวจ จะมีเจ้าหน้าที่ไปรับท่านจากหอผู้ป่วยมาตรวจที่ห้องตรวจ ท่านจะต้องมีญาติสายตรงมาพร้อมกับท่านด้วย เมื่อมาถึงห้องตรวจ จะมีพยาบาลมาประเมินอาการ วัดสัญญาณชีพ และให้คำแนะนำขณะทำการตรวจรักษาแก่ท่าน ท่านจะถูกเคลื่อนย้าย เปลี่ยนเตียงไปนอนบนเตียงที่สามารถเคลื่อนที่ได้ ท่านจะต้องนอนเหยียดขาตรง แขนแนบลำตัว จากนั้นจะมีพยาบาลมาติดอุปกรณ์วัดสัญญาณชีพ วัดการทำงานของหัวใจ วัดระดับออกซิเจนในเลือด การฉีดสีหลอดเลือดสมองมี 4 ขั้นตอนหลัก ดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 การสอดสาย ท่านจะได้รับการทำความสะอาดบริเวณขาหนีบด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ และคลุมด้วยผ้าสะอาดที่ปลอดเชื้อ ห้ามท่านยกแขน ยกขา หรือเอามือมาจับผ้าโดยเด็ดขาดจนเสร็จสิ้นการตรวจ จากนั้นแพทย์จะฉีดยาชาเฉพาะที่บริเวณผิวหนัง เมื่อท่านรู้สึกชา แพทย์จะสอดสายเข้าไปในหลอดเลือดแดง จากบริเวณขาหนีบไปยังหลอดเลือดสมอง ขั้นตอนที่ 2 การฉีดสารทึบรังสี เมื่อสอดสายเข้าไปอยู่ที่ตำแหน่งที่ถูกต้องแล้ว แพทย์จะทำการฉีดสารทึบรังสีผ่านสายเข้า ขณะแพทย์ฉีดสารทึบรังสี จะมีเสียงของเจ้าหน้าที่บอกให้ท่านปฏิบัติ ได้แก่ ห้ามท่านกลืนน้ำลาย ท่านจะต้องนอนนิ่งๆ ไม่ขยับศีรษะ 10-15 วินาที ท่านอาจจะรู้สึกร้อนที่บริเวณศีรษะ และอาจจะรู้สึกขมที่ปลายลิ้น ในบางท่านอาจจะต้องมีการฉีดสารทึบรังสี และถ่ายภาพเอ็กซเรย์หลายครั้ง เพื่อให้การตรวจดูหลอดเลือดโดยละเอียด ขั้นตอนที่ 3 ถอนสายออก หลังจากการตรวจหลอดเลือดเสร็จสมบูรณ์ แพทย์จะถอนสายออกจากหลอดเลือดแดง ซึ่งการถอนสายออกนี้ไม่เจ็บ หลังจากนั้นพยาบาลจะทำการกดห้ามเลือดบริเวณหลอดเลือดที่ถูกสอดสายเข้าไป ประมาณ 10-15 นาที จากนั้นปิดแผลด้วยผ้าก๊อซ ขั้นตอนที่ 4 ท่านจะย้ายไปสังเกตอาการต่อที่ห้องสังเกตอาการหลังทำการตรวจ เป็นเวลา 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมง ถ้าท่านปกติดี ไม่มีภาวะแทรกซ้อน จะย้ายไปสังเกตอาการต่อที่หอผู้ป่วย การปฏิบัติตัวและการดูแลหลังการทำหัตถการ 1. ท่านจะต้องนอนหงายราบเหยียดขา ห้ามยกหรืองอขาข้างที่ทำอย่างน้อย 8 ชั่วโมง เพื่อป้องกันเลือดออกบริเวณแผลที่ใส่สายสวน 2. ถ้ามีเลือดออก อาการชาหรือเย็น หรือซีด บริเวณขาที่ได้รับการสอดสาย ให้แจ้งเจ้าหน้าที่พยาบาลทันที 3. ถ้าไม่พบความผิดปกติใดๆ ใน 8 ชั่วโมง แพทย์อาจพิจารณาให้ท่านสามารถกลับบ้านได้ 4. หลังจากทำหัตถการแล้ว 3 วัน เมื่อไม่มีอาการผิดปกติให้เปิดแผล แล้วทำความสะอาดร่างกายได้ตามปกติ การปฏิบัติตัวเมื่อออกจากโรงพยาบาล 1. อาการที่อาจแทรกซ้อนหลังจากท่านออกจากโรงพยาบาล ได้แก่ แผลที่ขาหนีบมีอาการปวด บวม แดง ร้อน หรืออาจจะมีสารคัดหลั่งไหลออกมา ท่านจะต้องไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านทันที 2. ห้ามผู้ป่วยยกของหนัก หรือการปั่นจักรยานเป็นระยะเวลา 2 สัปดาห์ เพื่อป้องกันการเกิดก้อนเลือดหรือหลอดเลือดโป่งพองเทียม บริเวณขาหนีบที่นำสายสวนออกจากหลอดเลือด 3. แนะนำให้ดื่มน้ำ 2-3 ลิตรต่อวัน กระตุ้นให้มีการขับสารทึบรังสีออกจากไต กรณีไม่มีข้อบ่งชี้การจำกัดน้ำ ทางโรงพยาบาลอุดรธานี เรามีทีมแพทย์ที่มีประสบการณ์ และความชำนาญทางการตรวจรักษา ขอให้ท่านไว้วางใจ เราจะให้บริการการตรวจรักษาอย่างเต็มความสามารถ น้องบัวขอขอบคุณค่ะ